เอส ซี จี Paper เราสร้างกระดาษจากแรงบันดาลใจให้ตอบสนองความเป็นตัวตนของคุณทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต Green Read กระดาษถนอมสายตาจาก เอส ซี จี Paper ลดแสงสะท้อนกลับสู่ตาทำให้อ่านได้นานไม่เมื่อยล้าสายตา อ่านได้เพลิน อ่านได้นานขึ้นกว่าที่เคย เพื่อนักอ่านตัวยงเช่นคุณ เอส ซี จี Paper Inspiration on Paper จับแรงบันดาลใจใส่กระดาษ
โดม Channel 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 ปีที่เจ็ดเด็ดสตรี
นี่อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับผม
อยู่กัน ครับผมแขกรับเชิญของเราคุณเอ๋ยครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ก็เอ๋ยวารสารปีสองค่ะ
Goodbye, Jimmy. Farewell, youth.
ไม่รู้ว่าไอ้พวกหนุ่มฮิปฮอปอะไรพวกนั้นน่ะมันจะได้สาวสักกี่คนนะผม
Down, down. Yeah! Yeah! Okay! Okay!
What's good สวัสดีครับ ผมนายวหัสบุญประเสริฐชื่อเล่นชื่อพีกับหรือเรียกว่าไรอันก็ได้นะครับ ผมเรียนอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งครับผมกิจกรรมยามว่างของผมก็คือเล่นกีฬาเข้าเพลงพวก Black Music ครับผมเช่นพวก Hip Hop แล้วก็ อาร์ แอนด์ บี ครับผมแล้วก็คติพจน์ของผมในการจีบสาวด้านได้แต่อายนะอดแดกอะครับผมอ่าว่าแล้วเราก็ไปดูวิธีการจีบสาวของผมเลยดีกว่าครับ Let's go bitch.
อ่าครับก็ตอนนี้อยู่กับเรานะครับหนุ่มฮิปฮอปสองคนนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญของเราที่จะมาสืบสาววันนี้นะครับ คุณพีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ แนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับผม ผมชื่อพีครับผม อยู่ศิลปศาสตร์ปีหนึ่งครับ
ครับ
อ่า เอ เค Ryan Gotta ครับผม
อ่ะ อะอะไรนะครับ
เอ เค Ryan Gotta ครับผม
อ๋อครับเขามีฉายาของเขาไรอันก็อตท่านะครับคือผมเนี่ยก็เป็นเด็กฮิปฮอปนิดหน่อยจากการใส่หมวกอะไรแบบนี้ก็อยากจะมีชื่ออยากจะมีชื่อแบบ
ใช่ครับ
เอ เค เอ แบบเขาบ้างคุณพีช่วยคิดให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่า Lorenzo F
อ่า Lorenzo F Hey man I'm Lorenzo F อ่าเป็นไงเป็นไงเท่ไหมครับใช้ได้อยู่วันนี้นี่พร้อมจะมาเสียบเสียบสาวสืบสาวหรือเปล่าครับ
Yep. พร้อมอยู่แล้วครับผม
ก็เตรียมมุกมาเท่าไหร่ครับ
ก็ โหมันนับไม่หมดอะครับโอ้เยอะมากจริง
อ๋อโอเค คือเตรียมมาแบบนับไม่หวั่นนับไม่ไหวกันเลยทีเดียวโอเคโอเคก็นะครับสุดยอดมากก็แต่ว่าพวกผู้หญิงที่เขามานั่งกันที่นี่เนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่จะมานั่งกินข้าวกันอะไรแบบเนี้ยไม่ประมาทครับที่จะต้องเข้าไป
ใช่ใช่ ไม่ผมคือผมไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่กลัวเหรอเป็นหนุ่มฮิปฮอปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว Lorenzo F นะเป็นไง
<laughs>
โอเคครับตอนนี้นะครับแขกรับเชิญของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วผมว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปกันครับ
โอเคไปครับ
Hey man
ขอโทษครับขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ อืม ชื่ออะไรครับผม อยู่คณะอะไรครับ อ๋อตรงนี้ครับปีอะไรครับผม อ๋อเราชื่อทีนะอยู่ศิลปศาสตร์ปีหนึ่ง ครับผมอ่าแล้วนี่คือมากินข้าวกันเหรอครับ อ๋ออ่าคุณรู้อ่าคุณรู้ไหมครับว่าอ่าฮิปฮอปอย่างนี้เขาชอบพูดว่า rap yo อ่าฮะคือว่าคุณรู้ไหมครับว่าคำว่า rap yo อ่ะมันมาจากอะไร แล้วมันมาจาก rap yo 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 love you ขอเบอร์ได้ไหมครับผม ได้ไหมครับผม ไลน์ได้ไหมครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
ฮะ
อ่านี่มากินข้าวเหรอครับ
รอเพื่อนมาทานข้าว
อ๋อครับผมอ่านี่เรียนอยู่คณะอะไรครับ
ศิลปศาสตร์
อ้าวศิลปศาสตร์เหมือนกันเหรอครับ
เอาเรียนอยู่ศิลปศาสตร์
ใช่ใช่อันนี้อยู่เอกอะไรครับ
เอกอังกฤษ
อ้าวเหมือนกันเลยครับ
จริงเหรอคะ
เราอยู่ปีหนึ่ง
อ๋อจริงเหรออันนี้เรื่องจริงนะอ๋ออยู่ปีสาม
จริงจริง อ๋อ ครับ แล้วคือว่าอ่า อ่าชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบลค่ะ
อ๋อครับผมขอเบอร์ได้ไหมครับ
อ๋อ คง <laughs> ไม่ได้มั้งคะ
อ๋อแล้วไลน์ได้ไหมครับ
<laughs> หลาย
ได้ไหม
<laughs> ทำไม ทำไมไม่ให้ได้ไหมอ่ะหรือว่า
ก็ ก็แล้วแต่ครับผมคือยังไงก็ได้ครับ
อ๋อ ก็ ก็คุยกันอย่างนี้ก็ได้มั้งไม่จำเป็นต้องให้ไลน์ปะ
อ๋อโอเคครับผมยังไงก็ได้ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าขอโทษครับขอนั่งด้วยได้ไหมครับ ครับผม อ่ามาทำอะไรแถวนี้ครับผม
อ๋อมากินข้าว
อ๋อเหรอครับผมอ่าคือเอาแล้วปกตินี่คือว่าเป็นคนฟังเพลงฮิปฮอปบ้างไหมครับ
ฟังมาก
อ๋ออย่างนี้ต้องรู้จักไทเทเนียมหรือเปล่าครับ อ๋อเคยฟังเพลงหลงเลยไหมครับ
เพลงอะไรนะคะ
หลงเลยครับ อ๋อไม่เคยเหรอครับแต่คือว่าผมผมจะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากแล้วคือว่าตอนอ่าตอนแรกผมผมเห็นคุณเดินผ่านมาตรงนู้นแล้วคือว่าผมหลงคุณมากครับผมขอเบอร์ได้ไหมครับ ขอได้ไหมครับ อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับ ขอโทษครับ โอ้ shit ขอโทษครับพี่
อ้าวคุณพีทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ ผมกำลังขุดหลุมฝังตัวเองอยู่ครับ
อ้าว ฝังทำไมอ่ะ
วันนี้ ไม่ได้สักคนเลยครับผม
ไม่ได้เลย
ตอนแรกนี่ทีเด็ดแล้วผมวันนี้
ทำไมอ่ะ
โอ้ผมเห็นคนผมยาวสลวยเป็นมันเงางามเหมือนโฆษณาซันซิลเลยครับผม
อ๋อ ต้องสวยแน่นอนคนนั้นได้เบอร์ปะ
หันหลังอยู่ โอ้โหยิ่งกว่าได้เบอร์อีกครับ
ทำไมอะครับ
ผมเดินเข้าไปครับ
ยังไง
หันมาแบบผู้ชายครับผม
เฮ้ยบ้า
โอ้หนวดนี่อื้อหือเพื่อชีวิตจริงๆครับผม
จีบผู้ชาย ตายแล้วไปจีบผู้ชายไปจีบผู้ชายทำไมวะเนี่ยโอ้
ไม่ไหวจริง โอ้ บ้าไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วเป็นไงได้ได้เบอร์บ้างมั้ย
สาวนี้เฟลหมดทุกคนนะครับผมไม่ได้ทุกคนเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังแต่ว่าคือเราก็ได้เล่นมุกนะได้เล่นมุกแบบเออที่เราต้องการจะยิงอะไรอย่างนี้
อ่าใช่เราก็เล่นมุก ใช่ผมอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นอ่า
อืม ก็แบบเขาก็หัวเราะเราอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม
ก็ถ้าเกิดไปเจอกันวันหลังเขาจะได้ทักทายไงมันเออจะได้จำได้ว่าเออเนี่ยเป็นคนนี้
อ่า อาจจะได้เบอร์วันหลังก็ได้ใครไม่รู้อ่านะฮะ
เออ ถูกต้อง แต่ถึงจะไม่ได้เบอร์ใครเลยวันนี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
ได้
เพราะว่า เพราะว่าก็จะอยู่ที่กรรมการ
อ่า
กรรมการจะเป็นคนตัดสินว่าใครอาจจะชนะ ซึ่งเขาจะดูจากเอ่อการเข้าหาแล้วก็มุกที่เราเตรียมไปนี่มุกอะไรนะมุกอะไรนะเอ่อ
อ่า มีมุกหลงเลยครับผม
อ๋อหลงเลย
แล้วก็มุกแรปโย่นี่โอ้โห
อ่ะเฮ้ยรับโยกโอเคเลย โอเคโอเคแต่ว่าก็ดีกว่าพวก ชาวล็อกอะ
อ่าใช่ผมชาวล็อกแม่ง
ทำอะไรก็ไม่รู้ทาเล็บดำสกปรกตายตายผู้หญิงใครกล้าให้เบอร์ต้องอย่างนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ใช่
แต่ยังไงผู้หญิงก็จำเราได้
อ่าถูกต้อง
ก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับกรรมการจะเป็นคนตัดสินแล้วว่าใครจะชนะ
ใช่ครับผม
ก็สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว
ครับผม
มีอะไรจะฝากถึงกรรมการหรือเปล่าครับ
อ่าอยากฝากถึงกรรมการว่าถึงแม้ว่าลุคลุคแบบว่าเด็กแรปอย่างผมอาจอาจจะแบบว่าร้ายๆครับแต่ร้ายก็รักนะครับผม
อ่าเป็นไงอ่ะถึงร้ายก็รักครับนี่ไรอันกัจจ้าครับผมโอ้โห
ลอเรนโซเอฟครับผม
อ่า ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ที่มาร่วมกันครับ
ขอบคุณครับผม
แล้วพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการสืบสาวคร
ครับผมั Peace out.
บ ครับก็นั่นนะครับเป็นไงจบไปแล้วสำหรับหนุ่มฮิปฮอปของผมเองครับ
จบไปแล้วก็พูดทำไมพูดเบาอย่างเงี้ย ทำไมเสียงเบาๆอ่ะตอนแรกนะ
แม่แม่เรียกว่ามีสไตล์มีสไตล์
ไม่ได้ ไม่ได้อยากพูดอะไรมากครับไอ้แคแรงแคได้นะ
อ่าครับ
เข้าไปไม่ได้อะไรเลย
ผมก็มีนะครับบอยสเวฟนะครับอย่าลืมอย่าลืมผมมีเหมือนกันก็เป็นไงเป็นไงหนุ่มฮิปฮอปของผมนี่ก็เข้าหาผู้หญิง
โห
ก็ดีก็น่ารักดีนะแบบสนุกด
เออแต่ชอบชอบีมุกหลงเลยหรือเปล่ามุกหลงเลย
<laughs> ก็จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับสไตล์ด้วยนะว่าคนที่เข้ามาแบบเออแบบเรารู้สึกยังไงเราแบบ
อ๋อโอเค
โอเคไหมอะไรอย่าง
ก็
ไม่
งี้
ถือว่าน่ารักดี
จริงจริงๆเอ๋ยจะบอกว่าไม่ชอบไม่ได้ไง
เอ้ยไม่
คือแบบว่า
อย่าพูดอย่างนั้นเอ้ยไม่ไม่ไม่
ก็ดีนะก็ดีก็ดีอย่างเงี้ยเออแบบก็
ไม่ไม่ใช่เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยพยายามจะบอกว่า
มันไม่ได้เลยอ่ะยอมรับนะมันไม่ได้เลย
อ่า
เอ๋ยพยายามจะบอกว่าถึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่า
ก็แบบเออเขาเข้ามาแบบ ชัดเจนในตัวตนของเขาก็แบบเออเขาก็
ไอ้แคแรงใช่
ผู้หญิงนั้นก็สร้างสร้างความสุขให้เขาได้เนี่ยคุณพีเขาบอกผมมาว่าถึงเขาจะไม่ได้เบอร์เนี่ยแต่ว่าพอเจอกันครั้งหน้าเขาก็ต้องจำเขาได้ก็เข้าไปทักเข้าไป
อ่าสร้างความสุข
Okay.
คุย
กลัว
อ๋อก็อย่าง
กันอะไร
แล้วงั้นนะเข้าไป
นั้นก็ได้เป็น
แบบนี้
กลัวแล้ว
เพื่อน
อ่าได้เป็นเพื่อนเป็นไง
ได้ยังรู้จัก
อืม
ก็เราไม่ต้องเข้าไปแบบไปเอาเบอร์จีบเขาไปเป็นเพื่อนก็พอ
กัน อ่า
แล้วที่เข้าไปนี่ไปทำอะไร
โห เข้าไปขอเบอร์ครับ
เออ ไม่ได้แล้วคนเลย
ก็ <laughs> โทษทีครับก็
แล้วยังไงยังไงเนี่ยวัน
อ่า
มีมีมีนี่ด้วยไฮไลท์ไฮไลท์ของคนนี้
นี้ อืมอ๋อไฮไลท์เออมีไฮไลท์อยู่คนหนึ่ง
ยังไงก็
ไฮไลท์เด็ดคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่คนสุดท้ายคน
อืม
จริงๆคนนั้นน่ะน่าจะได้นะถ้าเอ๋ยเป็นเขาเอ๋ยอาจจะให้นะ
สุดท้าย อย่าเลยไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ได้ดีแล้วก็อันนั้นก็ฮาๆกันไปแบบตลกตลกก็อืมก็ให้
เออ เนี่ยเราที่ได้ดูมาแล้วสองคนเนี่ยครับก็อยากให้เอ๋ยช่วยแบบ
อืม
ช่วยพูดอะไรถึงแบบผู้ชาย
อ๋อ
แต่ละสไตล์หน่อยต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าว่าแบบเป็นยังไง
คอมเมนต์ใช่ไหม
อืมคอม
ใช่ลองคอม
ว่าแต่ละคนเป็นยัง
เมนต์หน่อย
เมนต์ดู
ไงก็เอ่ยว่านะจริงๆทุกคนก็โอเคหมดนะทุกคนก็แบบมีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องเอ่ยว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคนที่ถูกขอด้วยนะว่าผู้หญิงว่าแบบเขาอาจจะ
โอเคไหม อ๋อ ใช่
เขาอาจจะไม่ได้ชอบสไตล์นี้อย่างเช่นแบบ อย่างเช่นแบบชาวร็อกอย่างเงี้ยเข้าไปผมร็อกครับอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่ใช่
เขาก็ต้องกลัวเขาเอ้ย
เออถ้าถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนที่แบบชอบคนร็อกเขาอาจจะแบบ
อะไรเนี่ย
อืม
โอ้ไม่ อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ้าเป็นคนที่เขาชอบร็อกเขาก็อาจจะแบบตรงสเปค
อ่า
อ๋อ
เลยแบบให้เลย
อ๋อ อย่างนั้นเอง
แต่จริงๆมุกมุกไอหลงเลยเอ๋ยก็ชอบนะถ้าสมมติว่าเข้ามามันก็คงจะตลกดี
อ่าเห็นไหมฮะ เออเขาผู้หญิงก็ต้องแบบหัวเราะนิดนึงใช่ไหม
เออถ้าเข้ามาขำๆก็อาจจะมีสิทธิ์ให้นะว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบถึงแม้แบบ
อ่าฮะ
ถึงแม้ไม่ได้อ่าไม่ได้หล่อมากหล่อเหลามากแต่แบบเออน่ารักนะแบบว่าหัวเราะได้อย่างนี้ใช่ก็อาจจะมีลุ้น
มีคารม ใช่ มีลุ้นนะมีลุ้นมีลุ้น ก็
หัวเราะเยาะ
แต่ก็ไม่ได้ทุกคนครับก็ไม่เป็นไรครับก็
ใช
เราชิวๆก็เราให้เลือกดีกว่าครับ
่
ให้เลือกเลยให้ตัดสินเลยครั้บก็
โอ
ให้ตัดสินครับระหว่าง
ต้องเลือกแล้วเหรอ
หนุ่มล็อก
กับหนุ่มฮิปฮอปของผมนะครับว่าใครจะเป็นคนชนะนะครับคุณนิมครับ
เอาครับ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยขอเลือกหนุ่มร็อกละกัน
โอ้ วันนี้นะครับผม ตัวใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยอยากจะลุกขึ้นยืน
โอ้ ผมก็ตัวเล็กไปเลยครับแต่ยังไม่เป็นไรครับผมยังไม่แพ้ยังไม่แพ้นะครับก็
ตีเสมอ ตีเสมอแล้วตีเสมอแล้ว
สกอร์หนึ่งหนึ่งครับครั้งนี้แล้วผมชนะไปนะครับครั้งนี้ก็
นี่ไง
โยนให้เขาไปแล้วกันก็พูดอะไรพูดไปเลย
นี่ยังจะยังจะยังจะปากยังจะปาก
อ่าก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเรามาว่ากันใหม่ดีกว่าก็โอเค
ไม่ได้อะไรมาก เออประมาณนั้น
ก็ครับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณคุณเหนื่อยมากวันนี้
เอ๋ยที่สละเวลามาเป็นคณะกรรมการให้เรานะครับในวันนี้
ใช่ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็นะครับก็ส่วนแฟนๆที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารของรายการเราก็ติดต่อ
นี่ครับ
ครับลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับก็
เป็นลิงก์ข้างล่างนี้เองครับ
เวลาของเราก็
หมดแล้ววันนี้
เจอกันใหม่นะครับกับรายการ
สืบสา
สืบสาวครับ
ว